สวัสดีครับ ซี พี Food ก็โอเคกำลังโต
ประมาณสามสิบข้อ
indytv เสนอคุณป๊อปนะ ครับ
Leaving on that seven thirty train.
สัมภาษณ์ โดยคุณแซมมี่ศรีราชา
ไม่หยุดเลย ถามว่าเป็นที่มา
ฮะ
ก่อนมาบอกไม่รู้จะพูดอะไร
แล้วชื่อก็ง่ายๆแต่ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเยอะก็คล้ายๆกับว่าเปรียบการถ่ายรูปของเราเหมือนกัน ล่า แต่ไม่ได้ฆ่า เก็บภาพ ภาพแต่เปรียบเปรียบเลยว่าเป็น
เอ๊ะแล้วอย่างงานที่เราถ่ายมานี่ได้มีโอกาส ให้คนอื่น
Remember when we stayed up all night drinking whiskey? I know that you've been waiting. I'll see you on the other side. Oh, we're better off alone. I told you once before, so don't knock on my door. You'll see it if you will, but I don't wanna know. I'm feeling so resentful.
โอ้ my god ลืม อัดเสียง
'Cause I wanna fly, fly me up so high. Take me to the skies, I won't get by.